ครับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมินะครับตอนช่วงโซโล่นั่นรู้สึกจะค่อนข้างออกจะแปลกนะฮะก็จะมีเครื่องมือของพี่น้องทางภาคอีสาน นะครับไม่ว่าจะเป็นวูดเป็นแคนแต่เป่าดีนะฮะแล้วก็มีกลองอะไรแล้วก็เรียกกลองเสงนะฮะ
กองเสง
มาตีแปลกดีเข้าจังหวะให้ แดนเซอร์ เต้นรำก็ถือว่ารวมๆแล้วก็ดนตรีดีมากนะครับ
อ้าวเอาละ
ถ้ามาถึงทุ่งเสลี่ยมชนประถมนะครับผมชอบวิธีการวอยเสียงของทุ่งเสลี่ยมนะ แล้วก็วอยเสียงกว้างดีนะฮะแล้วเขา soft soft ดีมากๆเบาดีเนี่ยเล่นเพลงหวานต้องอย่างนี้นะทุ่งเสลี่ยมเล่นเพลงหวานเนี่ยเหมาะสมดนตรีเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งกับนักร้องแต่รวมๆแล้วทุ่งเสลี่ยมก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมนะฮะ
อ้าว
ผมจะช่วยต้อน วิทยา ก็เดินเขาชมว่าเด็กเสียงดีนะ เลือกเพลงมา ไม่ ไม่ไม่ได้อารมณ์ในการร้องของเด็ก เพราะเด็กเสียงดีเสียงพอแต่ไม่ได้โชว์อะไรเมโลดี้มันต้องวางสูงต่ำ
เพราะว่าเป็นการประกวดใช่ไหมคะพ่อ่
ใช ร้องเนี่ยแต่นิดนึงที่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 จะต้องแก้ไขก็คือปอดเล็กไปนิดนึงแล้วก็ปลายเสียงก็คือ vibration ไม่มีคือร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยหนูการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเวลาท้ายของประโยคแต่ละประโยคหนูต้องมีลูกคอถ้าต่อไปสมมติเข้ารอบเข้ามาเนี่ยขอให้เลือกเพลงที่มีแต่ต้นมีเมโลดี้ที่มันสูงต่ำมากกว่านี้แล้วเด็กจะได้โชว์เสียงได้แล้วเขาจะโชว์ความเป็นเพชรออกมาทุ่งเสลี่ยมครับทุ่งเสลี่ยมก็เป็นทุ่งเสลี่ยมเหมือนเดิมที่เป็น
ค่ะ
เป็นทุ่งที่อุดมไปด้วยศิลปินที่พื้นบ้านที่เก่งกาจ หนูคนนี้ผมขึ้นมาที่แรกผมรู้แล้วว่าเธอเป็นคนเสียงดี
ค่ะ
เสียงแก่นแล้วก็เสียง มาตรฐานแต่นิดหนึ่งที่ผมตำหนิก็คือตั้งเสียงให้เธอสูงไปหน่อย แผดไปแล้วก็คือเสียงมัน สูงเกินไปเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ สูงเกินไปฟังแล้วมัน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 ฟังแล้วมันอึดอัด
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยเสียงถ้าให้พอดีพอดีลดมาสักครึ่งเสียงหนูจะร้องได้ดีกว่านี้เยอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องโชว์เนี่ยคุณต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่เราเห็นกับการพัฒนาของน้องห้วยต้อนชัยภูมิต้องบอกว่าครูแปลกแปลกใจและแปลกตามากกับลายใหม่ๆกับการเต้นเนี่ยเดือนเดียวมันสามารถพลิกเป็นหน้ามือหลังมือได้ยังไงฮะวันนี้ต้องได้บอกว่าหนูคิดงานโจทย์แตกนะครับถือว่าใช้ได้เลยจากแม่เราไปสู่แม่ของแผ่นดินเนี่ยโอ้โหลงตัวมากๆนะครับแล้วก็มาดูเรื่องเสื้อผ้าวันนี้ครูชมก่อนนะฮะชมเสื้อผ้าของนักเต้น
สวย
คุณดูว่าสะอาดตา แล้วตัวที่รำก็โอเคมีสีโดดเด่นมาแต่ก็ยังมีสีขาวเลี้ยงไว้อยู่นี่ก็ถือว่าใช่นะครับมองทะลุนักดนตรีนักดนตรีก็ดูสะอาดตานะฮะนักร้องอย่างเดียวสีจมนิดนึงนะฮะชมพูอันนี้ขับไม่ขึ้นพอนี้มาดูเรื่องท่าเต้น วันนี้ลายเต้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับกับกับเรื่องราวการสื่อให้อาจารย์เห็นท่าใหม่ๆนะฮะและวิธีลายเต้นใหม่ๆนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ครูอยากแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือโน้มถ่วงอีกนิดนึงกับความอ่อนของมันหนูหนูอาจจะเปลี่ยนลายแต่ว่าเวลามันน้อยลายแบบนี้ต้องประคองกันเป็นปีๆเลยนะชมอันนึงนะฮะครูชมวิธีการรำครับ มันช่างเข้ากับกลองอีสานชัดๆแล้วรำแบบว่าเป็นอีสานพื้นบ้านเลยนะครูชื่นชมเรื่องโชว์ของหนูมากๆขอบคุณมากที่ทำให้เห็นครับ
คลองเสง อืม
มาดูทุ่งเสลี่ยมอันนี้ทุ่งเสลี่ยมเนี่ยเหมือนก็ไม่ได้มาแข่งกับใครอะแข่งกับตัวเอง เพราะชื่อเขาโด่งดังเหลือเกินแล้วก็รุ่นพี่ทำไว้อย่างสาหัสสากรรจ์มาดูเรื่องราวเสื้อผ้าครูว่าน้องติโอเค นะฮะเล่นมากับคอนเซ็ปต์กับเพลงเลยพ่อแม่โอเคนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมองเห็นครูว่าเอ่อพ็อปที่มาเล่นก็โอเคผ้าขาวม้าแต่ครั้นี้ครูมองเห็นชุดนักเต้นเนี่ยฮะเขาไม่กล้าลงต่ำไงเขาไม่กล้าลงเป็นบ้านบ้านเลยก็ยังมีฟูฟ้ามีสีสันมีเรื่องมีอะไรเงี้ยครูว่าเพลงเนี้ยต้องกล้าเล่นน่ะถ้าจะมาพื้นบ้านมาพื้นบ้านไปเลย
บ้านเลยสีได้แล้ว
ใช่สีสีนี่ก็โอเคในเรื่องแต่ต้องลงพื้นบ้านคือคืออย่าห่วงสวยถ้ากล้าจะเล่นเพลงแบบนี้นะฮะต้องสวยหายครูว่านักร้องเป็นเมียนายอำเภอเกินไปอ่ะ
สีเขียว
แต่งแล้วดูแก่ นะฮะทำยังไงก็ได้แต่งให้เด็กมันเป็นวัยทีนน่ะให้มันเป็นวัยของเด็กเขาเนี่ยดูดูเหมือน เหมือน
เป็นสาวเลยอย่างนี้เป็นสาวแล้ว
คือคือมันเลยวัยสาวอะคุณมันแก่เลยไง อันนี้จำเป็นมากๆคอสตูมคุณต้องดูแลนะไม่ใช่ว่าแล้วคนนี้มันมาเด้งแบบพอที่ความฝืนของรู้สึกของครูนะพอตอนจบเนี่ยมาถือผ้าขาวม้า แล้วชุดที่เดินถือผ้าหมาไม่ได้กัดเอาเหรอ คือไม่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะชอบเรื่องที่เอาพ็อปมาเล่นแล้วท่าแรกยกขาไล่ไล่ไล่แล้วเรียงสวยมากกับฉากแรกแล้วตอนที่น้อง ก้าวเดินตอนนั้นนะฮะโอ้โหแบบท่าโดนเลยคือทำได้ดีหมดในเรื่องท่านะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับได้เห็นโรงเรียนที่ฝีมือมากๆก็ต้องบอกว่าวิวัฒนาการของเด็กๆเก่งมากขอบคุณมากครับที่ได้ชมสวัสดีครับ
กระโดดไปอ่าใช่ ขอบคุณค่ะ
และโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยครับ เป็นไงลูก
ค่ะก็ ตื่นเต้นนะคะ เวลาจะประกาศเพราะว่าก็ได้คำติแล้วก็คำชมมาเยอะก็หนักใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเองก็น่ากลัวแล้วก็เล่นดีมากอะค่ะ ยังไงก็ก็ต้องขอให้กำลังใจกับห้วยต้อนแล้วกันนะคะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็เพื่อนกันนะคะ
รุ่นเดียวกัน
อืม
ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อายุเท่ากันด้วยอ่า
ค่ะขอบคุณ
ก็วันนี้พวกหนูแพ้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ซ้อมกันหนักไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยพอสมควรค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไป
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพวกหนูทำดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ พวกหนูก็ขอบคุณครูอาจารย์ และท่านผอนะคะ ที่ช่วยให้พวกหนูได้มาถึงขั้นนี้แล้ว ปีหน้าพวกหนูจะมาใหม่อีกค่ะ
อืมนะคะ
อื ม การแพ้ครั้งนี้จะทำให้หนูเข้มแข็งมากกว่าเดิม ปีหน้าหนูมา ลุงโน้ตเชื่อว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหนึ่งละที่มีอนาคตผมคิดว่าคุณผู้ชมทั้งประเทศที่ชมอยู่คงจะรู้จักนะครับว่าโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมนั้นเขาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็มีเด็กๆที่มีฝีมือในเรื่องดนตรีการร้องการเต้นยังอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งโรงเรียนถ้าเป็นแฟนเขาปีหน้าต้องเชียร์แล้วก็ติดตามเขาให้ดีแล้วกัน
แล้วเลยนะคะ
ขอเชิญครูบาอาจารย์ด้วยครับทั้งสามท่านเลยครับ
และโรงเรียนแรกนะคะที่ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายค่ะนั่นคือโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยค่ะรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทจากน้ำผลไม้ดีโดดูโอและแปรงสีฟันซอลใหม่ค่ะ และอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ
สนุกสนานแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้านะครับค้นหาโรงเรียนที่สองเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายรักใครเชียร์ใครต้องติดตามชมนะครับ
ไปโรงเรียนท่านเชียร์อยู่หรือเปล่าก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ